วันนี้ศอรสได้ประชุมหารือปลัดทุกกระทรวงนะคะแจ้งความผู้ปิดล้อมสถานที่ราชการใน 4 ข้อหาหนักค่ะขณะเดียวกันก็เตรียมประเมินความรุนแรงที่ตามมาหลังศาลตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นายธริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในฐานะเลขาธิการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรสกล่าวว่าวันนี้ได้เชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมาประชุมหารือเพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินคดีกับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่บุกรุกหรือทำให้สถานที่ราชการได้รับความเสียหายโดยเฉพาะพฤติกรรมการคุกคามให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ออกจากสถานที่ทำงานโดยกำหนดดำเนินคดีใน 4 ข้อหาคือความผิดฐานบุกรุกความผิดต่อเสรีภาพฐานข่มขืนใจผู้อื่นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์และความผิดตามประกาศศอรสซึ่งจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการขัดขวางการเลือกตั้งนั้นมีทั้งสิ้น 372 คดีศาลออกหมายจับแล้ว 201 คนเฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งมีจำนวน 1,713 คนโดยศอรสจะดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ศอรสขอเรียนย้ำว่าศอรสมีนโยบายในการดำเนินคดีกับแกนนำกปปส หรือกลุ่มอื่นใดที่นำมวลชนไปปิดล้อมสถานที่ราชการหรือหน่วยงานของรัฐอย่างจริงจังในทุกกรณีและจะต้องมีการดำเนินคดีกับผู้ล่วงละเมิดกฎหมายดังกล่าวทุกคนและทุกกรณีทั้งนี้จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่มีการกระทำความผิดทุกครั้งศอรสขอย้ำเตือนว่าโทษที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดอุกฉกรรจ์ที่มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับรวมทั้งการตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปีทั้งนี้ศอรสจะติดตามและกำชับการดำเนินคดีอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปโดยเคร่งครัด
นายธริศกล่าวอีกว่าในวันพรุ่งนี้จะมีวาระเรื่องการรับมือสถานการณ์และติดตามผลภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะโดยจะมีการรวบรวมข้อมูลข้อคิดเห็นต่างๆว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งของฝ่ายต่างๆมากน้อยเพียงใดพร้อมกับประเมินว่ากรณีดังกล่าวนั้นจะนำไปสู่ปัญหาหรือนำไปสู่เหตุรุนแรงหรือไม่ด้วย